สวัสดีค่ะ วันนี้น้องปายพาลูกค้านะคะมาชมรถใหม่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ อันนี้แนะนำเป็น Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ โฟร์ Wheel Edition นะคะ รถคันนี้มาใหม่มาแนะนำเลยค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ กระจังหน้าใหม่โฉมใหม่เลยนะคะ ถ้าเทียบกับมือหนึ่งแล้วนะคะ ไม่แตกต่างกันเลยค่ะลูกค้า ประหยัดกว่ามือหนึ่งไปหลายบาทเลยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นเจ้าของมือเดียวนะคะ เจ้าของรักษามาดีมากค่ะ สภาพคือมาแบบนี้เลยนะคะอ่ะเราจะพามามาชม ล้อนี้มากับล้อแม็กแบบนี้เลยนะคะเลยใหม่ๆสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า เราไปดูในส่วนของด้านในเลยนะคะ นี่ ภายในจะเป็นสไตล์เรียบหรูหรามานะคะมากับเบาะหนังสีน้ำตาลในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction มีปุ่ม push start เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยกับเจ็ดกิโลเท่านั้นเองค่ะลูกค้ารถก็ถือว่าเราได้เป็นมือหนึ่งสภาพป้ายแดงเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในฝั่งทางด้านนี้นะคะ ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวปาจะพามาชมในส่วนของคอนโซลนะคะ คอนโซลคือดีไร้ที่ติเลยค่ะ ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยค่ะแทบไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ ลูกค้า แอร์ของเราเป็นแอร์ระบบดิจิตอลเลยนะคะ ระบบฟังก์ชันมัลติมีเดียคือครบครันเลยนะคะ อันนี้นะคะเวลาเราจะใช้รถใช้ถนนหรือว่าอะไรนะคะ เราเลือกเส้นทางสามารถ touch ได้ทุกอย่างเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของเบาะนะคะ เบาะหนังก็จะเรียบหรูเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนแทบไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ เรามาดูด้านนี้กัน นี่ไม่มีอะไรที่ เป็นรอยขีดข่วนหรือว่ามีตำหนิใด ๆ เลย แล้วมาดูในส่วนของกุญแจนะคะ กุญแจจะเป็นรีโมททั้งสองดอกแบบนี้ คือกุญแจขนาดกุญแจก็ยังสวยเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของ book service กันเลยนะคะ รถคันนี้ book service ก็ยังอยู่นะคะ อุปกรณ์ก็ยังครบเลยนะคะ เราไปดูในส่วนของด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ เดี๋ยวปายพามาชมภายในเลยนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของภายในคืออุปกรณ์ครบครันแอร์เย็นสบายนะคะ ที่วางขายืดขาได้ยาวมากสบายเลยค่ะสำหรับคนตัวใหญ่หรือว่าตัวสูงก็สามารถนั่งได้สบายเลยค่ะ เบาะนั่งสบายปรับได้ทุกระดับเลยนะคะ สามารถพับเบาะได้ อันนี้เรามีเบาะเสริมให้กับเด็กด้วยนะคะคันนี้คืออุปกรณ์ครบครันจริงๆค่ะสำหรับใครที่มีลูกหลานนะคะสำหรับรถคันนี้ก็คือตอบโจทย์เลยนะคะ เป็นรถครอบครัวใครที่กำลังมองหารถครอบครัว แนะนำเป็นคันนี้ได้เลย เดี๋ยวปายพาไปชมในส่วนของด้านหลังเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ ว่าจะกว้างแค่ไหนนะคะ นี่นี่ค่ะพาชมด้านในได้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ อันนี้เบาะสามารถพับเก็บของได้เลยนะคะ หรือว่าจะพับเอาที่นอนมานอนต่อเลยก็ได้ ในส่วนของเบาะหลังก็มีช่องเก็บของอะไรให้ครบแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ต่อไปนี้เราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ เดี๋ยวปายพามาชมในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือมาตรฐานมาตรฐานมอกก็ยังอยู่นะคะ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ไม่มีชำรุดนะคะ รถคันนี้เป็นรถปี สอง องพันสิบเก้า ทุกอย่างก็คือสภาพดีเลยค่ะ อันนี้รับประกันได้เลยนะคะ ข้างซ้ายขวาไม่มีชนหนักแน่นอนค่ะน็อตทุกสีนะคะน็อตทุกจุดนะคะ ก็จะมีจุดแต้มสีนะคะ ไม่มีการขันน็อตยังเป็นที่น็อตเดิมๆยึดโรงงานเหมือนเดิมนะคะ คันนี้ Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ โฟร์ Wheel ELite Edition นะคะ คันนี้ขายอยู่ที่หนึ่งล้านกับ เจ็ดหมื่น บาทนะคะ เริ่มต้นผ่อนฟรีดาวน์ศูนย์บาท ผ่อนที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีโปรโมชั่นเหมือนเดิมค่ะ จองรถเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมฟรีค่างวดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ ใครที่สนใจสามารถติดต่อไปโดยตรงได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า นะคะสำหรับวันนี้นะคะปายขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันหน้ามีรถคันไหนเข้ามาใหม่เดี๋ยวปายเข้ามารีวิวอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ